เอาเลยนะครับ สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Taryuji กับ Taryuji Channel นะครับ จะเห็นได้ว่าเราอยู่กับ Crusader นะครับ เราอยู่กับ Crusader นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่กับมันมาสักพักหนึ่งตอน patch 90 และตอนนี้เข้า patch 93 นะครับ แล้วมีความรู้สึกว่าอยากไปเล่น Moonlord แต่ก็ตัดใจทิ้ง Crusade ไม่ลง เพราะงั้นเนี่ยมันจึงถือกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมาครับ คลิปถือกับผมขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า คลิปแห่งการล่มจม <laughs> เส้นทางแห่งการล่มจมนะครับ ก็คือรายละเอียดของคลิปนี้นะง่ายๆคือเราจะมาดูกันว่าเนี่ย มันจะติดบวก13ไหมนะครับ ผมตั้งเงื่อนไขกับตัวเองไว้ว่า ถ้าผมตีบวกไอเนี้ยไอเมสอันเนี้ยโคม่าอันเนี้ยบวก12แล้วติดบวก13ผมจะได้ Crusade ต่อไปและจะล้มเลิกการเล่น Moonlord เลยปริยายนะครับ แต่ถ้ามันดันไม่ติด แล้วมันดันแตก นั่นก็เป็นจุดกำเนิดว่า ไปเล่น Moonlord เถอะ เพราะว่านี่แหละ มันเท่าเทียมกันแล้ว มันไม่มีอาวุธให้ใช้ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> อ้อลืมบอกไปว่า เราจะไม่ใช้กันแตกด้วยนะจ๊ะ <laughs> เราไม่ใช้กันแตกด้วยนะครับท่านผู้ชม
What shall be?
ทีนี้
Purchase or repairs?
เรามาดูกันว่ามันจะติดให้เราไหม
Let me make you something useful for your journey.
โอ้ยบางทีก็คิดอยู่ก็น่าเสียดายนะ เอ๊ะหรือใช้กันแตกดีวะ <laughs> แต่ถ้าใช้กันแตกเนี่ยใช้เยลลี่เนี่ยกลัวมันแบบว่า13ปุ้งเหลือ10ปุ้งเหลือ9ปุ้งเหลือ7แล้วขึ้นมาคือมันเปลือง เพราะงั้นก็เลยไม่ใช้แม่งอ่ะทีนี้เรามาดู ว่ามันจะติดไหมแต่ว่าโอ้โหค่าบวก 230G ก็ไม่ถูกนะครับ มา ติด ติดไหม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  เห็นไหมเห็นไหมมันเหลือบวก11บอกแล้วว่าไม่น่าจะ ดีแล้ว ที่ผมไม่ใช้
My stuff is awesome, eh?
เดี๋ยวก่อนนะ
Your stuff will be safe from everything, even dragons.
แล้ว คือ หินม่วงหมดของขอขโมยกิวนี่แน่ขโมยกิว ขโมยกิว
You shall have the best storage here.
What shall be?
เราก็จะมาบวกต่อ
Purchase or repairs?
เราก็จะมาดูกันว่ามันจะติดหรือไม่ติดเฮ้ยบางทีก็เสียดายของไหมเนี่ย
Take your time.
นี่คือว่างใช่ไหมมีของเหลือซะเยอะขนาดนี้แล้วก็ไปตีบวกเล่น ติดไหมติดไหมติดไหม ไม่ติด ไม่ติดเนี่ยแหละมันไม่ติดนอกจากมันไม่ติดแล้วมันยังทำให้เราเสียของอีก คืออะไร แต่ติดไหมแต่เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
My stuff is
คือ
awesome, eh?
ไม่ได้เปลืองอะไรหรอกเปลืองค่าบวก <laughs> ผมขออันนี้ก่อนแล้วกัน จะได้แบบว่าลดค่าบวก
Hello there.
มันจะได้ลดค่าบวกนิด นึง
Oh, there's plenty of
นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตีบวกได้หลายๆรอบ
Oh, there's plenty of good stuff here.
ไปตี บวกต่อ ปั๊มปรับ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 เพ่ง มันไม่ติดอ่ะนอกจากมันไม่ติดแล้วมันยังเปลืองเพชรกูอีก
My stuff is
เดี๋ยวกันนะ
awesome, eh?
Ah, I remember the six heroes used to store their things here.
น่า เรายังตีได้อีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ อีกครั้งหนึ่งเราจะมาดูกันว่ามันจะติดหรือไม่ติดคือแบบ ตอนเนี้ย ตัวก็จนจน นะครับแล้วก็ยังใช้ของฟุ่มเฟือยอีกนี่แหละ อ่ะ นี่แหละมา ต้องติดแล้วล่ะต้องติดแล้วล่ะขอร้อง
Ah,
ไม่
my
มึงไม่ติดมึง ก็แตกเลยได้ไหมคือเปลืองเพชรกู
back hurts.
<laughs> ตัดตะละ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 เพ่ง เห็นไหมมันเหลือ10อ่ะ มันเหลือ10อ่ะแล้วมันไม่แตกอ่ะ
My stuff is
มันไม่แตก นอกจากมันไม่แตกแล้วมันยังลดอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
awesome, eh?
แบบนี้
Ah, I remember the six heroes used to store their things here.
ไม่ได้ ครับ มันค้างคาใจ มันค้างคาใจขอดูดีว่าเพชรมันแพงไหม
You don't look very rich.
เดี๋ยวก่อนนะ100มัน 4,000 โอ้ 5,000G ได้ครับท่านผู้ ชม
Did you find anything you
เรายอมติดหนี้กิว 5,000G นะครับ
Welcome.
นี่เพื่อ ท่านผู้ชมเลยนะ
People store the strangest things.
และถ้าบวกไอเพชรกองนี้แล้วมันไม่ติดผมเลิกบวกแล้วผมไปเล่น Moonlord แล้วเอาจริงๆนะครับเพราะว่า
Travel light for your journey.
เงินมันไม่ได้หากัน ง่ายๆใช่
Store your items here.
ไหม
You don't look very rich.
<laughs> เงินมันก็ไม่ได้หากันง่ายๆขนาดนั้นใช่ไหม นี่แบบว่าเอามาใช้สิ้นเปลืองอย่างกับ บ้านรวยก็คงไม่ใช่ขนาดนั้น 47G เอ้ยมันก็พอกันน่ะอันนี้แล้วกันปาบ มา
Don't just window shop.
บวกฝั่งนั้นไม่ติดบวกฝั่งนี้แตกคอยดู
What can I do for you, young adventurer?
บวกฝั่งนั้นไม่ติดเดี๋ยวบวกฝั่งนี้ แตกคอยดู
If you're looking for the best equipment, you're in the right place.
มา จะติดหรือแตกเดี๋ยวก็รู้กัน
If you're looking for the best equipment, you're in the right place.
จะติดหรือ แตก เดี๋ยวมันก็วัด กันตรงนี้แหละคอยดูเดี๋ยวพอมันขึ้นไปถึง12ใช่ไหมแล้วแม่งแตกคอยดู แต่โอเคมันแตก มันแตกแล้วมันแตกแล้วโอเค โอเค
My fingers are aching again.
เอาล่ะครับท่านผู้ชม เราจะเข้าสู่โลก ของการเป็น Moonlord อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ว
Darn this old body.
Crusader ตัวนี้เราจะค้างมาไว้ที่91แล้วผมจะไม่เว้นมันต่อจนกว่า Awaken 93 มันจะมา <laughs> ครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะย้ายของทั้งหมดที่มีไปให้ Moonlord เดี๋ยวนี้แหละโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป Moonlord นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ กูจะเอาอาวุธไหน PVP